เอาละครับผมก็มาต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ คลิปที่ผมไปจัดทีมนะครับ อ่าเดี๋ยว เมื่อกี้กดผิดนะครับผมไปกด stop นะครับ ก็เลยหยุดอัดคลิปเลยนะครับ ด้วยความโง่ของคนนะครับผมป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน พี วี พี เนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง มันจะแสดงผลแสดงความสามารถอะไรให้เราเห็นได้มาก มากน้อยแค่ไหนนะครับป่ะ อือหือ มามามาแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ เราเราจะดูนะครับว่ามันเป็นไงนะครับป่ะ แพ้แน่เลยอะเมื่อกี้ตอนจัดทีมก็เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวว่าจะเอา ว่าจะจัดทีมวางแบบไหนนะครับ จะให้อยู่ทีม A หรือทีม B หรือยังไงนะครับ ก็ เอาลืมส่งตัวชนไง เอาละเอาละฟันหน่อยเฮ้ย มันใช้แร่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะ สำหรับคนที่ยังอัพแร่ไม่สูงเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาได้เลยนะครับ สตาร์ทบ้างไหมเนี่ย อ้าว ตายห่าเลย จบ อืม <laughs> ก็เห็นไหม คือว่าจอมันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผมต้องขออภัยด้วย เอาใหม่ขออีกที ขออีกที ขออีกที นี่พยายามเล่นแบบดึงเชงนะ ดึงแบบไม่ไม่ได้อัดป้อมนะครับผม ขออีกที ขออีกรอบ มามามา มาดูว่ามันจะสตาร์ทเป็นไงนะ อ่ะ สังเกตกันเองนะ <laughs> เดี๋ยวผมก็ต้องส่งตัวชน เดี๋ยวก็ลืมอีก มา อือหือ ฟีดเลยเหรอ ตรงนี้เนี่ย บางทีเราจะอัพแรกก่อนนะ ถ้าเราโดนฟีดนะครับผม เพราะว่าบางทีเราจะโดนเฮลไฟได้นะ ตรงเนี้ย อ่ะ รอดไป ไม่โดนก็ส่งตัวมา อ่ะ โดนอยู่ดี อ่า โอเค ไอ้บาวนักสืบเราติด skill ก็รอดไปหนึ่งแป๊บนะครับผม อ่ะ ใช้ มึงอย่าให้กูโมโหนะอีสัตว์ เดี๋ยวอัดป้อมแม่งเลย อัดเลยดีกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้นะครับผม โอ้โห ใช้ได้เลยทีเดียว อ่าตายแล้วอย่างนี้ตายกูตาย กูตายนะครับผม เนี่ยปัญหาคือมันมันใช้แร่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็พยายามจะรีวิวเนี่ยเลยเล่นไม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องเอาใหม่ละจบเลย <laughs> พอ ก็คือปัญหาเนี่ย คือแร่มันเยอะ พอเราต้องการที่จะส่งตัวมันออกไปเนี่ย มันช้านะครับผม ก็จากแร่ของผมก็ประมาณนี้นะ อัพอัพมาขนาดนี้แล้วนะครับ พอเราจะใช้เนี่ยมันไม่ทันใจเรานะครับ ก็ ดูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครจะใช้ก็ คำนวณดีๆนะครับ กะดีๆ เอาล่ะ ก็สำหรับ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะ อืม ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีข้อมูล อะไรตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็แนะนำได้ในคลิปนะครับเอ่อคอมเมนต์ได้ในคลิป ถ้ามีเวลาว่างผมจะตอบทยอยตอบให้ทุกๆคลิป ทุกๆคำถาม ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะครบถ้วนแล้วก็มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม